How to choose a good sunscreen เราชอบในน้องกันแดดหลอดนี้มากๆ น้องเนี่ยไม่ต้องเติมในระหว่างวันค่ะเจอของเขาเนี่ยมีความแบบเนื้อบางเบาสบายผิวนะช่วยปลอบประโลมผิวช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราด้วยก็ไม่ทำให้หน้าของเราเทาแล้วก็ลอยด้วยนั่นเอง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลูกหมีกันอีกแล้วนะคะ เย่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 สำหรับวันนี้นะคะ ก็ตามหัวข้อคลิปที่เพื่อนๆเห็นกันตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะ เราก็จะมาพูดถึงว่าด้วยเรื่องกันแดดนั่นเอง topic ที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือ how to choose a good sunscreen นั่นเองนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยมีโอกาสได้ลองกันแดดมาค่อนข้างแบบว่าหลากหลายมากๆนะคะ ทั้งราคาที่สูงแล้วก็ราคาที่น่ารักจุบจิ๊บใช่ไหมคะ วันนี้ลูกหมีก็เลยรวบรวมวิธีการเลือกกันแดดส่วนตัวของลูกหมีนะคะ มาแชร์กับทุกคนกันเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ต้องการเลือกกันแดดที่ตอบโจทย์กับสภาพผิวของเราอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ ว่าลูกหมีก็จะพูดอยู่ในแบบหลายๆคลิปเลยนะคะ กับพี่สาวน้องสาวเพื่อนสาวทุกคนว่าเราต้องทาครีมกันแดดนะคะ ทุกคนไม่ว่าวันนั้นเพื่อนๆจะมีการออกไปข้างนอก หรือว่าอยู่บ้านเฉยๆก็ตามแต่ก่อนแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้าก็ต้องทากันแดดนะคะ มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆจริงๆแนะนำว่าเป็นไปได้ก็ทำให้เป็นรูทีนเลยก็จะดีนะคะ วันนี้ก็เลยจะถือโอกาสว่าเดี๋ยวจะมาแชร์ทริคนะคะ ในการเลือกกันแดดแล้วก็ขอแอบแบบว่าแชร์กันแดดที่เราใช้อยู่ในช่วงนี้กับเพื่อนๆกันด้วยค่ะบ้านเรานะคะก็จะเป็นประเทศที่ร้อนชื้นใช่ไหมคะทุกคนแล้วก็บวกกับตอนนี้นะคะที่เริ่มแบบว่าเข้าหน้าฝนแล้วอากาศก็จะมีความอบอ้าวมากยิ่งขึ้นนะบางทีเนี่ยมันอาจจะทำให้ผิวหน้าของเรานะคะมันได้ง่ายกว่าปกตินั่นเองนะซึ่งส่วนตัวลูกหมีเวลาที่เราเลือกกันแดดเนี่ยสิ่งแรกที่เราแบบว่าให้ความสำคัญเลยก็คือต้องกันแดดได้ดีค่ะมีประสิทธิภาพในการปกป้องผิวของเรานะคะได้ทั้งรังสี UVA นะคะแล้วก็รังสี UVB ค่ะซึ่งรังสี UVA ต้องได้ทั้งรังสี UVA1 แล้วก็รังสี UVA2 ด้วยนะคะต่อมาข้อที่2นะคะที่เราจะให้ความสำคัญนะคะก็คือเรื่องของ texture หรือว่าเนื้อสัมผัสนั่นเองค่ะส่วนตัวลูกหมีนะคะเวลาที่เราเลือกกันแดดเราก็จะเลือก texture ที่มีเนื้อที่บางเบาค่ะทุกคนแล้วก็เวลาทาไปที่ผิวแล้วนะคะซึมไวแล้วก็ไม่ทิ้งความเหนียวเนื้อหนาไว้บนผิวของเราด้วยค่ะต่อมานะคะข้อที่3ก็คือต้องมีคุณสมบัติในการกันน้ำแล้วก็กันเหงื่อได้เพราะว่าในระหว่างวันเนี่ยบางทีเราไม่ได้แบบว่าทากันแดดแล้วอยู่ในห้องเฉยๆเนาะเราออกไปทำกิจกรรมต่างๆนะคะอาจจะมีเหงื่อได้นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะกันแดดเนี่ยมันจะได้แบบไม่ไหลเยิ้มในระหว่างวันด้วยข้อที่4นะคะก็คือต้องเป็นสูตรอ่อนโยนค่ะแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดการอุดตันกับผิวของเรานะคะต่อมาข้อที่5นะคะก็ต้องเป็นกันแดดที่เนื้อครีมคงตัวไม่ระเหยง่ายค่ะในที่นี้ก็คือแบบว่าไม่ต้องเติมในระหว่างวันบ่อยๆนะคะและนี่นะคะก็จะเป็น5ข้อหลักนะคะที่ลูกหมีเองเนี่ยใช้ในการเลือกกันแดดนั่นเองนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันนะคะแล้วก็ขอมาแชร์นิดนึงสำหรับกันแดดที่ลูกหมีใช้อยู่ในช่วงนี้นั่นเองนะคะที่อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆมากๆอย่างกันแดดที่ลูกหมีใช้อยู่ในช่วงนี้นะก็คือนี่เลยค่ะสำหรับ Numbuzin นะคะ Number One Clear Filter Sun Essence ค่ะน้องก็จะมีค่า SPF 50 บวกนะคะ PA ด้วยกันถึง 4 บวกเลยนะต้องบอกก่อนว่าสำหรับแบรนด์ Numbuzin นะคะเขาก็จะเป็นแบรนด์สกินแคร์จากประเทศเกาหลีนั่นเองค่ะทุกคนซึ่ง จะบอกว่าที่เกาหลีก็คือเขาขายดีมากๆ แล้วก็เป็นที่นิยมมากๆด้วยนะคะ แถมแบรนด์เขาเนี่ยยังได้รางวัลใน Olive Young ด้วยนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นที่นิยมแค่ที่เกาหลีเท่านั้น เขาก็ยังมีขายที่ Qoo10 ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ Amazon US ที่ประเทศอเมริกาด้วยนะคะ ซึ่งอย่างลูกหมีเองเราก็คือเคยใช้สกินแคร์ของแบรนด์เขาแล้วนะคะ แล้วก็ใช้แล้วก็ชอบมากๆด้วยนะ แถมยังเคยทำรีวิวมาฝากเพื่อนๆกันด้วยใช่ไหมคะ ลูกหมีว่าแบรนด์เขานะเป็นแบบว่าแบรนด์ที่ราคาสมเหตุสมผลนะคะ แล้วก็คุณภาพก็คือเกินราคามากๆนะสำหรับน้องๆที่อยากเริ่มดูแลตัวเอง อยากเริ่มทาสกินแคร์ใด ๆนะคะ ก็สามารถแบบว่าไปช็อปแบรนด์นี้กันได้เลยคือแนะนำมากๆจริง ๆ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่เนื้อ texture ของกันแดดกันบ้างนะคะ จะบอกว่า texture ของเขาคือส่วนตัวลูกหมีชอบมากค่ะทุกคน ซึ่งเขาให้ความรู้สึกเป็น feel แบบว่า essence สกินแคร์จริง ๆ เลยค่ะทุกคนพอเวลาที่เราทาไปที่ผิวของเราแล้วนะคะ น้องก็จะซึมเข้าสู่ผิวไปเลยนะ ด้วยความที่เนื้อ texture เขาบางเบาใช่ไหมคะเขาก็จะไม่ก่อให้เกิดการอุดตันกับผิวของเราด้วย แล้วก็เวลาที่เราร้อนอย่างเงี้ยหน้าก็ไม่ค่อยมันด้วยนะ อันนี้คือ confirm เลยจริง ๆ ว่าทาไปแล้ว น้องแบบว่าซึมไวแล้วก็สบายผิวมากๆจริง ๆ ค่ะ อย่างตัวเนื้อกันแดดนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวอ่อนๆแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็พอเวลาที่เราทาไปลงที่ผิวแล้ว สังเกตได้ว่าเขาเนี่ยจะไม่ทำให้ผิวของเราเปลี่ยนสีหลังจากที่ทาค่ะ แล้วก็จะไม่ทำให้หน้าของเราวอกแล้วก็ลอยด้วย ถ้าทุกคนสังเกตเห็นไหมพอทาไปแล้ว เขาจะเป็น feel แบบว่าไม่ได้ซึมหายไปเลยนะคะ เขายังให้ความชุ่มชื้นกับผิวของเราอยู่ เห็นไหมเนี่ย ผิวของเราก็จะดูมีความแบบว่าสุขภาพดีขึ้นนะคะนี่ แล้วก็จะบอกว่าเวลาที่เราใช้ร่วมกับการแต่งหน้าใช่ไหมคะทุกคน มันจะทำให้เมคอัพโดยรวมของเราดูสวยขึ้นด้วย ยิ่งใช้ร่วมกับรองพื้นนะคะ ก็จะทำให้ตัวรองพื้นเกลี่ยง่ายขึ้น แล้วก็ทำให้ผิวของเราดูฉ่ำน้ำสุขภาพดีแบบมาก ๆเลย แล้วก็อย่างที่ลูกหมีบอกไปตอนต้นคลิปใช่ไหมคะว่าน้องเนี่ยจะมีค่า SPF ด้วยกันถึง 50 บวกนะคะ PA ด้วยกันถึง 4 บวกเลยนะ ซึ่งเขาเนี่ยสามารถกันแดดได้ดีมากๆด้วยนะคะ สามารถกันได้ทั้งรังสี UVA แล้วก็รังสี UVB เลยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เขายังมีส่วนผสมของ Soothing Plant Extract นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นส่วนผสมจากสมุนไพรธรรมชาตินะคะถึง 49.8%เลยค่ะ แล้วก็ยังมี hyaluronic acid นะคะถึง 10 ชนิดเลยค่ะ ก็จะช่วยปลอบประโลมผิวของเรานะคะ แล้วก็ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราด้วย แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่เราชอบในน้องกันแดดหลอดนี้มากๆนะคะ ก็คือเขาจะมี Soothing Cooler Complex ค่ะทุกคนทำให้เวลาที่เราทากันแดดไปที่ผิวของเราแล้วนะคะ ผิวของเราก็จะรู้สึกเย็นสบายสดชื่นนะคะ แล้วก็ผ่อนคลาย อย่างที่เวลาอากาศร้อนมากๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตผิวนะคะ เราจะรู้สึกว่าผิวของเราเริ่มแดงขึ้นใช่ไหมคะทุกคนสำหรับกันแดดตัวนี้นะคะ เขาก็จะช่วยลดอุณหภูมิให้กับผิวของเราจะลดพวกรอยแดงแล้วก็ลดพวกการระคายเคืองต่างๆ ให้กับผิวของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เขาเป็นสูตร non comedogenic ก็คือจะไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการอุดตันกับผิวของเรานะคะ เรียกได้ว่าอ่อนโยนแบบ มากๆเลย เวลาทาไปแล้วเนี่ยก็ไม่แสบตาไม่แสบหน้าด้วยค่ะ และที่สำคัญคือไม่มีสีไม่มีน้ำหอมไม่มีกลิ่นแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยด้วยค่ะอ่ะมาสรุปโดยรวมนะคะ หลังจากที่ลูกหมีเนี่ยได้ใช้กันแดดน้องคนนี้มาสักพักแล้ว ช่วงนี้ก็คือแอบใช้ตลอดบอกเลยว่าใช้ตลอดจริงๆนะคะ เพราะว่าลูกหมีรู้สึกว่าเขาแบบว่ามีความแตกต่างจากกันแดดทั่วๆไปที่ลูกหมีเคยใช้นะคะทุกคนด้วยความที่ texture ของเขาเนี่ยมีความแบบเนื้อบางเบาสบายผิวแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นได้ทั้งกันแดดแล้วก็เป็นได้ทั้งสกินแคร์ด้วย จริงๆก็คือสามารถใช้แทนมอยเจอไรเซอร์ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครที่เป็นคนที่ขี้เกียจทาสกินแคร์หลายๆชั้นในตอนเช้านะคะ ก็สามารถใช้กันแดดน้องคนนี้ได้เลยนะ เนื่องจากว่าเขาเนี่ยก็เป็น sun essence ด้วย เวลาที่เราทาไปที่ผิวของเราแล้วนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าได้รับการบำรุงไปด้วยนั่นเองค่ะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือน้องเนี่ยไม่ต้องเติมในระหว่างวันค่ะทุกคนเพราะว่าเขานะคะผ่านการทดสอบมาแล้วนะว่าจะติดทนยาวนานถึง 10 ชั่วโมงเลย คนก็สบายใจได้เพราะอย่างส่วนตัวลูกหมีเองนะ คือเราเป็นคนที่แต่งหน้าทุกๆวันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราทากันแดดทับในระหว่างวันบางทีเนี่ยมันก็จะเป็นอุปสรรคแล้วก็มีปัญหาในการใช้ชีวิตของลูกหมีนะคะ คือบางทีเนี่ยรองพื้นก็จะแบบว่าเป็นคราบหรือว่าเติมไปแล้วในหน้ามันอาจจะมีความหยาเยอะมากขึ้นในระหว่างวันได้ใช่ไหมแต่ว่าน้องคนนี้คือดีตรงที่ว่าไม่ต้องทาทับในระหว่างวันไม่ต้องเติมแต่อย่างใดนะคะ และที่สำคัญคือไม่มีสีแล้วก็ไม่ทำให้หน้าของเราเทาแล้วก็ลอยด้วยนั่นเองค่ะ คือมันเลิศมากปังมากอยากให้ลองมากๆจริง ๆ ค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหากันแดดดีๆสักตัวนะคะ ที่กันแดดได้แบบเลิศๆปังๆค่ะเนื้อบางเบาสบายผิวใช้แล้วตอบโจทย์กับอากาศประเทศไทยบ้านเรา ขอแนะนำเลยนะสำหรับ Numbuzin ค่ะทุกคน Number One Clear Filter Sunscreen นะคะ SPF 50 บวก PA ด้วยกันถึง 4 บวกเลยนะ ซึ่งส่วนตัวลูกหมีเองนะคะ ก็คือใช้แล้วก็ชอบมากๆแล้วก็คิดว่าจะใช้ต่อเนื่องไปแบบว่ายาวๆแน่นอนค่ะ ยังไงก็ลองดูกันนะลูกหมีเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆได้ลองต้องชอบแบบลูกหมีแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ Numbuzin Official ใน Shopee ได้เลยค่ะ เดี๋ยวลูกหมีจะใส่รายละเอียดต่างๆ ไว้ให้ใน description box นะคะ เพื่อนๆก็สามารถเลื่อนลงไปดูกันได้เลยค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกหมีก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเหมือนเดิมนะคะ ที่ดูคลิปนี้กันจนจบจนถึงตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก็คลิปหน้านะคะ อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร หรือว่าอยากให้มารีวิวอะไรอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่องลูกหมีนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ ส่วนใครที่กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆกันด้วยนะเผื่อครั้งหน้าลูกหมีลงคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไรจะได้ไม่พลาดกันนั่นเองนะคะ วันนี้ก็ต้องไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย